ค่ะเด็กๆท <ics> ุกคนนะคะสำ nee me. หรับวันนี้มาเจอกับครูจอยในวันจันทร์ที่12เดือนกรกฎาคมพศ2564นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยปลอดโรคนะคะเดี๋ยวคุณครูวันนี้คุณครูจะมีคล oh <my> ิปวิดีโอให้เด็กๆดูนะคะเกี่ยวกับโรคโควิด -19 นะคะพร้อมไือยังคะเราไปรับชมกันเลยนะคะ ฟังเรงโควิด -19 กกันไหมคะเ้อทำไมช่วงนี้หนูไม่ได้ออกไปเล่นนอกบ้านเลยคะโรงเรียนหรือสนามเด็กเล่นก็ไม่ได้ไปแล้วทำไมตอนนี้ใครๆก็พูดถึงโควิด -19 คะเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกบ้านมีเชื้อโรคใจร้ายแบบใหม่ที่ชื่อว่าโควิด -19 คะ่ะ เชื้อนี้เพิ่งเกิดครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปี2019เริ่มต้นเจอที่ประเทศจีนตอนนี้เขาเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะบางคนเรียกเขาว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎเพราะว่ารอบๆตัวเขามีน้ำแล้มๆเหมันใส่มงกุฎอยู่ตัวเขาก็เล็กมากๆค่ะถ้ามองเฉยๆก็จะมองไม่เห็นเชื้อโควิด1 9อยู่ได้ในน้ำลายและน้ำมูกถ้าคนป่วยไอออกมาเชื้อก็จะพุ่งออกมาด้วย ลอยไปได้ไกลถึง2เมตรเลยนะคะถ้าใครที่ยืนใกล้ๆก็มีโอกาสที่จะหายใจเอาเชื้อเข้ามาในร่างกายแย่แล้วดูสิคะเชือ้อโควิด -19 ทำให้พี่เขาป่วยเลยคะ่ะนอกจากเชื้อจะลอยมาในอากาศตรงๆบางทีเชื้อก็จะแอบอยู่บนมือเช่นถ้าคนป่วยเอามือปิดปากตอนไอมือเขาก็จะเปื้อนเชื้อโรค ทีนี้ถ้าเขาเอามือไปจับสิ่งของต่างๆเช่นลูกบิดราวบันไดปุ่มกดลิฟต์ที่จับบนรถไฟฟ้ารถเมที่จับรถเข็นช้อปปิง้งหรือว่าสิ่งของอื่นๆเชื้อโควิด -19 ก็จะไปเกาะบนสิ่งของเหล่านั้นถ้าไปจับต่อเจ้าเชื้อนี้ก็จะรีบมาเกาะอยู่บนมือของเด็กๆพอเด็กๆเผลออมนิ้วแค่จมูกหรือว่าจับขนมมากินเชื้อก็จะตามเข้ามาในร่างกายแล้วก็อาจจะทำให้ป่วย มีไข้อายหายใจลำบากบางคนที่เขาป่วยหนักๆเนี่ยถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะคะถึงตรงนี้เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าใครๆก็รักหนูก็เลยขอให้เด็กๆอยู่ที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภยัยแต่ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านจริงๆเด็กๆก,ก็ควรที่จะสวมแมสไม่เอามือไปจับไปลูบสิ่งของต่างๆไม่อมนิ้วไม่แคะจมูกและที่สำคัญ เด็กๆควรที่จะล้างมือบ่อยๆล้างนานๆล้างทั่วๆสบม่จะได้มีเวลาจาับเ,เชื้อโรคออกไปให้หมดโดยเฉพาะตอนก่อนกินอาหารช่วงนี้เด็กๆอาจจะรู้สึกลำบากกันหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณหมอพี่พยาบาลพี่เภสัชกรและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังทำงานอย่างหนักทั้งวันทั้งคืนค่ะที่จะรักษาคนป่วย เราก็ทำภารกิจที่สำคัญคือคิดค้นยาและวัคซีนที่จะเอามากำจัดเจ้าเชื้อโควิด -19 นี้ให้ได้วันที่พวกเราทุกคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะยิ่งทุกคนอยู่ที่บ้านไม่กระจายเชื้อไม่รับเชื้อวันนั้นก็จะมาถึงเร็วขึ้นนะคะระหว่างนี้เองเด็กๆก็มีภารกิจที่สำคัญมากเหมือนกันค่ะคือเล่นอยู่ที่บ้าน ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ไม่อมนิ้วผู้ใหญ่ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทำภารกิจที่สำคัญนี้ให้ได้นะคะหนูก็จะอยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ อลักค่ะเด็กๆได้รับชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะเด็กๆได้รู้จักโรคโควิด -19 กันไปแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีงานให้เด็กๆทำหนึ่งอย่างนะคะเด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นตัวเชื้อโรคโควิด -19 มาถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ